สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่บอลนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีเนื้อไก่บด แครอทหั่นเต๋า น้ำตาลทราย ข้าวโพดหวาน นมสด ผงปรุงรสหมู และแป้งชุบทอดกรอบนะคะ เราจะมาหมักไก่กันเลยนะคะ ใส่เนื้อไก่บดลงไป ห้าร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ แครอทหั่นเต๋า หกสิบแปด กรัมนะคะ ข้าวโพดหวาน หนึ่งร้อยสิบเก้า กรัมค่ะ แป้งชุบทอดกรอบนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ นมสด หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสหมู หนึ่งช้อนนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ หมักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วเราก็ปั้นไก่นะคะ ให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็นำลงมาทอดนะคะ ไฟที่ใช้ในการทอดนะคะ ใช้ไฟกลางๆก็พอนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ไก่ไหม้ก่อนสุกได้ค่ะ เราจะปั้นก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามที่ชอบเลยนะคะ ไก่บอลที่เราทอดสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ไก่บอลที่เราทอดนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะทานคู่กับซอสพริกหรือว่าซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ